ต่างมากมายในการทำความสะอาดรถมีเครื่องสกลางพลังดีๆเหล่านี้สวัสดียินดีต้อนรับดึงมันเข้าไปทำให้มันเคลื่อนไหวต่อไปมี w มวนี่เราจะไปทำความสะอาดกันก่อนเราอยากได้สบู่เพื่อเอาเกลือออกจากรถให้หมดและรอบๆตัวคุณโอ้เพราะเจ้าสิ่งนี้สกปรกจริงๆฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะดูเมื่อทำเสร็จแล้วโอเคมันก็จะดูใหม่เหี่ยมเอาหลักมาทังช่วงล่างสุดมีสนิงเกิดขึ้นที่นี่เอาหลังดูดี เราจะเปลี่ยนเป็นน้ำและทำความสะอาดให้เสร็จยานพาหนะของพวกคุณโอ้พระเจ้าให้นี่มันสก,กปรกจริงๆฉันไม่อยากจะเชื่อเลยพวกคุณใช่นี่มันบ้าน,นี่มันบ้าเอาห่าคุณอยากลองด้วยตัวคุณเองลองดูสิมันเป็นเรื่องจริงๆสนุกครับเอาเลยฉันจะ คนขอโทษครับขอโทษครับนี่ไม่ใช่สนามเด็กเล่นคุณรู้ไหมว่าสบู่ราคาเท่าไหร่โอ้พระเจ้าขอโทษทีฉันออกจากสถานที่ตั้ง